ในเพิงหินตรงนี้นะครับผมมีจุดก่อกองไฟนะครับผม คือผมเดินนะครับมาเจอนะครับหินก้อนนี้นะครับ ลักษณะแปลกๆนะ แล้วก็เนี่ยครับ ตรงด้านล่างนะครับผมเหมือนเห็นไหมเหมือนมีเป็นรูเป็นโพรงเข้าไปนะครับ ถือว่า ตรงนี้จะเป็นบ่อน้ำจะเป็นแอ่งน้ำนะครับผม น่าจะเป็นตาน้ำไว้ใช้เนาะ นะครับ น้ำจะหยดลงมาบนหินด้านบนนะครับ ผมเจอแล้วครับ โอ้โห นี่ครับ ตรงนี้ สวัสดีครับ ผมอ่านคนหลงป่านะครับ วันนี้นะครับผมก็ยังอยู่ที่อำเภอเต่างอยนะผมจังหวัดสกลนครนะครับ อยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยค้อนะผมบรรยากาศวันนี้ครับ สวยงามมากนะ วันนี้นะครับมีแผนการเดินทางนะจะพาทุกคนนะครับไปชมนะครับที่พักสงฆ์ร้างนะซึ่งอยู่บริเวณข้างอ่างเก็บน้ำนะครับเนาะปกตินะครับผมจะพาไปตรงที่บนภูเขาใช่ไหมครับแต่วันนี้ผมจะเปลี่ยนบรรยากาศนะครับผมพามาชมนะครับ ข้างอ่างเก็บน้ำครับ ไปดูกันครับว่าที่พักสงฆ์ร้างแห่งนี้จะเป็นยังไงนะครับผม ไปครับ คือจุดนี้สวยงามมากนะครับ จุดนี้เป็นเพิงหินเลยเห็นไหมครับ โอ้โห คือในเพิงหินตรงนี้นะครับผมมีจุดก่อกองไฟนะครับผม คาดว่านะชาวบ้านที่มาหาปลาเนาะน่าจะมาตรงนี้ครับ เพราะว่าตรงเนี้ยคือฝั่งด้านนี้ของเรานะครับ จะเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับเห็นไหม สวยงามมากนะ คือมาพักตรงนี้แล้วก็ชมวิวไปด้วยเลยนะครับผม โอ้โห คือผมเดินนะครับมาเจอนะครับหินก้อนนี้นะครับ ลักษณะแปลกๆนะ แล้วก็เนี่ยครับ ตรงด้านล่างนะครับผม เหมือนเห็นไหมเหมือนมีเป็นรูเป็นโพรงเข้าไปนะครับ เนี่ยผมคือลักษณะรูที่ผมเจอนะครับ แล้วก็นี่ พอส่องเข้ามาด้านในนะครับผม คือเป็นโพรงใหญ่เลยอยู่นะครับ เห็นไหม เป็นโพรงใหญ่นะครับ เหมือนลักษณะคล้ายๆเก็บอะไรสักอย่างเลยนะ เนี่ยแต่รูขนาดเล็กๆเองนะครับ เห็นไหม นี่ครับ ข้างบนรูเล็กมากนะครับ แล้วก็ข้างในเป็นโพรงใหญ่นะครับ แล้วก็มีหินก้อนนี้นะครับ ลักษณะเหมือนโดนเลื่อนออกนะ เห็นไหมครับ เมื่อก่อนอาจจะเลื่อนปิดอยู่นะครับ ตอนนี้โดนเลื่อนออกไปนะ แล้วก็ด้านในไม่มีอะไรเลยแต่โพรงใหญ่มากนะครับ ก็ถือว่าแปลกนะครับ หินก้อนนี้ นี่เห็นไหม โอ้ ก็ลักษณะนะครับ คล้ายๆกันหมดเลยนะโซนนี้เห็นไหมครับ หินไม่แน่นะครับ ด้านล่างอาจจะมีรูมีโพรง อะไรซ่อนอยู่อีกก็ได้นะครับ ตรงโขดหินจุดนี้นะครับ ลักษณะแปลกๆนะครับผมเห็นไหม เป็นโขดหินด้านบนด้านล่างเป็นหินนะครับ แต่หินคนละชนิดกันกับด้านบนนะ นี่ครับ ลักษณะหินเหมือนเป็นหินดำๆเป็นเกล็ดนะครับ เอา นี่ถ่ายใกล้ๆนะครับ เห็นไหมเอา เป็นดำๆนะผม เหมือนกับนะครับโดนทาสีนะ หรือไม่ก็โดนเผานานมากเลยนะครับ คือหลังอ่างเก็บน้ำจุดนี้นะครับผมจะมีแม่น้ำนะครับกั้นอยู่นะครับนะ เห็นไหมครับ ฝั่งนู้นนะมีโขดหิน เล็กๆโขดหินใหญ่สวยงามมากนะครับ โอ้โหแต่เสียดายเรามีแม่น้ำกั้นอยู่มันสามารถเดินข้ามได้นะ ผมได้ยินเสียงฝั่งนู้นนะครับเหมือนเสียงน้ำตกเลยนะครับ โขดหินโซนนู้นน่าจะมีน้ำตกนะครับหรือไม่ก็ต้องมีถ้ำแน่ๆเลยนะครับลองดูนะ มันลึกลับนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าดีกว่าเนาะเดี๋ยวผมไปหาเรือก่อนนะครับถ้าคลิปหน้าเดี๋ยวผมหาเรือได้เดี๋ยวผมจะพาไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ไปคลิปนี้ไปอยู่ฝั่งนี้ก่อนนะ ผมมาเจอนะครับผมเพิงหินที่หนึ่งนะครับสวยงามมากมาตามมาชมครับ คือจุดนี้นะครับผมมันแปลกหูแปลกตามากนะลองดูนะครับเห็นไหม เนี่ยมันเป็นโพรงเป็นโพรงเป็นโพรงเลยนะ เห็นไหมครับ โอ้สวยงามขึ้นดูข้างบนครับ นี่ลองดูเห็นไหม เหมือนเป็นถ้ำอะไรสักอย่างเนาะนะครับมีเห็นไหม1 2 3 4อย่างเงี้ยเหมือนเป็นช่องสำหรับไว้ของไว้อะไรเลยนะครับด้านบนจะเป็นช่องใหญ่นะเห็นไหม โอ้ ถือว่าใหญ่มากนะครับ แปลกหูแปลกตามากเลยเนาะ ธรรมชาตินะครับสร้างสรรค์มาโอ้โหสุดยอดนะครับ ตรงนี้น่าจะโอ้โห คือคำดูตรงนี้ครับ ตรงนี้นะมีนะครับ มีขวดน้ำน่าจะเป็นขวดน้ำของชาวบ้านนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นบ่อน้ำจะเป็นแอ่งน้ำนะครับผม น่าจะเป็นตาน้ำไว้ใช้เนาะ นะครับน้ำจะหยดลงมาบนหินด้านบนนะครับ โอ้สุดยอดนะครับ นี่ น้ำก็ ค่อนข้างที่จะใสนะผมว่าแต่สีจะออกเป็นขาวๆเนาะ โอ้โห จุดนี้ชุ่มชื้นมากนะครับ นู่นเห็นไหมครับคือน้ำนะครับหยดลงมาจากด้านบนนะครับผม สุดยอดเลยครับจุดนี้ ตัวนี้เป็นเพิงหินขนาดใหญ่เลยเนาะ บริเวณนี้นะครับผม พบรู โอ้โห ก็เป็นรูถือว่าใหญ่เลยนะครับทะลุเลยเห็นไหม โอ้ถ้าเกิดมีน้ำตกลงมานะครับน่าจะสวยมากเลยนะ นี่ครับ คือถ้าเกิดผมเดินชนรังแตนรังนี้นะครับโอ้โห ไม่คิดเลยนะครับว่าจะเป็นยังไง คือแม่ในรังแตนนะครับเยอะมากน่าจะเป็นร้อยเลยนะครับรังใหญ่มากนะรังนี้ โอ้อันตรายจริงครับโซนนี้นะ ก็คือผมได้พิกัดมานะครับว่ามีกุฏิร้างอยู่โซนนี้เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปดูด้านบนนะครับผม แต่มันค่อนข้างที่จะรกมากเลยนะตรงนี้เหมือนผนังหินนะครับ โอ้โหสวยงามมากจุดนี้ครับ เหมือนข้างบนจะมีถ้ำนะครับผม โอ้ ด้านบนลักษณะนะครับเป็นเพิงหินนะครับแต่ไม่มีถ้ำนะ น่าจะเดินไปอีกสักหน่อยนะครับ วิวด้านล่างก็สวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นมานะครับ ถึงจุดด้านบนนะครับของรูที่เห็นด้านล่างนะ โอ้โห นี่ครับ โอ้โห นี่โอ้โห ก็เสียวอยู่นะครับพอมาอยู่ด้านบนนะ ฝั่งนู้นนะครับชาวบ้านน่าจะเลี้ยงวัวอยู่นะครับได้ยินเสียงกระลิกนะครับ ก้งเก้งก้งเก้งนะ คือป่าบริเวณด้านบนนะครับผมจะรกมากๆนะครับ นี่เห็นไหม ต้นไม้นะครับเขียวขจีไปหมดเลยนะครับ ผมยังหานะครับกุฏิร้างไม่เจอนะครับ ผมมาเจอนะครับซ่องหินลงไปนะ เดี๋ยวขอเดินลงไปสำรวจนะครับผม แคบมากเลยครับ คือลักษณะเหมือนจะมีถ้ำนะครับ แต่ก็ไม่เจอถ้ำนะครับ โอ้เป็นหน้าผาสูงเลยนะครับฝั่งนี้ คือผมต้องดูดีๆนะครับเพราะว่าผมกลัวแตนนะครับถ้าหินแบบนี้นะ โอ้โห หินก้อนนี้เหมือนจะหล่นลงมาเลยนะครับ เฮ้ย ผมเจอแล้วครับ โอ้โห นี่ครับ ตรงนี้น่าจะเป็นนะครับที่พักสงฆ์ โอ้ คือนะครับพวกไม้ที่นำมาสร้างนะผมเปื่อยหมดแล้วนะครับผมปลวกกินหมดแล้วน่าจะนานมากๆนะครับผมลักษณะเนาะนะครับน่าจะทำเป็นแคร่เนาะนะครับแล้วก็เป็นที่นั่งที่นอนนะครับผม โอ้ ทำในหลืบหินโอ้แตน ครับเห็นไหม นะรังสีขาวนะครับ นี่ครับแตนรังนี้นะครับผม โอ้ ไม่แน่ใจว่าแตนอะไรนะแต่ตัวใหญ่นะครับผม ออกสีดำๆนะ โอ้ถ้าผมไม่ดูผมเดินเข้าไปนี่ก็คือ น่าจะประมาณ 6-7 แม่นะครับน่าจะโดนต่อยแน่ๆเลยนะ แต่รังนี้นะร้างแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเคลื่อนไหวน้อยๆนะครับผมพูดเบาๆแล้วกันนะครับเพราะว่ากลัว แตนจะตื่นนะครับผม อันตรายมากนะมาฤดูนี้นะผม ทั้งสัตว์มีพิษสัตว์เลื้อยคลานต่อแตนโอ้โห แนะนำอย่ามาคนเดียวนะครับ นี่ครับเห็นไหมลักษณะผมว่าน่าจะหลายสิบปีแล้วครับผมเพราะว่าสถานที่แต่ละสถานที่ที่ผมไปนะครับก็จะไม่ผุพังขนาดนี้ตัวเนี้ยผุพังมากๆครับ ไม่เหลืออะไรแล้วเหลือแค่เป็นโครงฐาน ไม้ที่ลำใหญ่ๆนะครับไม้ลำเล็กๆเนี่ยคือ เปื่อยไปหมดโดนกินไปหมดแล้วนะครับ ครับโอ้ลักษณะที่อยู่เนาะ ก็คืออยู่ใต้นะครับเพิงผานะ บ้านผมเรียกว่าถ้ำนะผม ฝั่งด้านนี้นะครับ เป็นเขาเรียกเป็นแม่น้ำนะที่ไหลลงไปในอ่างเก็บน้ำนะครับ ถือว่าบริเวณนี้นะครับชุ่มชื้นอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ โอ้นะครับพระท่านก็เลือกจุดได้สุดยอดนะครับแต่ท่านไม่กลัวหินก้อนนี้เนาะมันเหมือนจะหล่นลงมาเลยนะครับ โอ้โห ครับ ในสุดผมก็หาเจอแล้วนะครับผม ที่พักสงฆ์ร้างนะครับอ้าง หลังอ่างเก็บน้ำเนาะ โอ้อันตรายจริงๆครับ บริเวณข้างนะครับที่พักสงฆ์ที่ผมเจอนะครับผมจุดนี้จะเป็นกำแพงหินนะครับ โอ้ถือว่าใหญ่มากนะครับ นี่ โอ้ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับผม เดี๋ยวลองไปสำรวจดูนะครับเผื่อเจอที่พักสงฆ์ร้างอีกที่หนึ่งนะครับเพราะว่าเห็นชาวบ้านบอกนะครับว่าน่าจะมีจุด2จุดนี่นะครับที่เป็นกุฏิร้างนะ แต่ท่านก็เลือกนะครับจุดได้เหมาะสมเนาะจุดนี้นะครับถ้าเกิดนะท่านมาอยู่เนาะผมว่าน่าจะสะอาดกว่านี้นะครับผมแล้วก็น่าจะแบบทำเป็นนะครับที่เดินจงกรมแน่นอนเลยนะจุดนี้นะครับเพราะว่าทางค่อนข้างเรียบนะครับผมแล้วก็มี กำแพงหินบังไว้เนาะนะครับฝั่งด้านล่างก็เป็นแม่น้ำ สุดยอดนะครับ ครับลักษณะก็จะเป็นทางเดินไปนู่นนะครับ โอ้เฮ้ย โอ้ คือฝั่งนู้นนะครับผมเห็นเป็น เฮ้ยเป็นถ้ำอีกที่หนึ่งแน่นอนเลยครับนี่ จุดนี้โอ้ เดี๋ยวนะครับอันดับแรกต้องมองด้านบนก่อนนะครับผม เผื่อมีแตนนะ โอ้โหครับคือจุดนี้นะครับ เป็นเพิงหินนะครับผมเห็นไหม แล้วก็ลักษณะน่าจะ ตรงนี้น่าจะเป็นพระท่านทำนะครับเอาหินมากั้นเนาะน่าจะกั้นแบบ เป็นทางเดินนะครับ โอ้โห นี่ครับ ตรงนี้เหมือนเป็นบันไดขึ้นไปนะครับพระท่านน่าจะ ตรงนี้น่าจะเป็นที่พักของท่านนะครับ เมื่อก่อนท่านน่าจะทำเป็น นะครับแบบที่นอนเป็นเตียงเนาะ โอ้ลักษณะ ตรงนี้อากาศโล่งนะครับเพราะว่าฝั่งด้านนี้นะครับจะเป็นแม่น้ำมีลมพัดมาตลอดเลยนะครับ โอ้ถือว่าสวยงามนะครับผมจุดนี้ สีของหน้าผานะผมลักษณะก็แปลกๆเนาะ เป็นสีขาวสีส้มนะครับไม่เหมือนกับที่อื่นที่เคยเจอมานะผม มีน้ำนะครับหยดลง นะครับตลอดเลยนะโอ้โห นะครับดูกำแพงหินจุดนี้นะครับ เหมือนกับสร้างมาได้นะครับ เหมาะมากเลยนะครับ เป็นน่าจะเป็นบังแดดบังฝนนะครับบังลมเนาะแล้วก็สร้างเป็นกุฏิตรงนี้นะครับ ผมว่าพระท่านน่าจะนำดินนะครับผมขึ้นมาถมไว้เนาะแล้วก็ทำเอาหินมาเป็นบันไดขึ้นไปนะครับ ก็จุดนี้นะครับน่าอยู่มากๆเลยนะผมว่า นะครับ โอ้โห คือด้านบนนะครับโอ้โหรอยไข่ตุ๊กแกเยอะมากนะครับ ตอนนี้นะครับน่าจะเป็นที่อยู่ของชาวบ้านนะครับตอนช่วงน่าจะมาหาปลาอย่างเงี้ยครับ ก็จะมาพักอยู่ตรงนี้นะผมว่านะครับเพราะว่าก่อรอยก่อกองไฟยังใหม่ๆอยู่นะครับ โอ้โหเหมือนพอหลุดมาอยู่ที่ไหนสักแห่งเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าจุดนี้จะมีแบบนี้นะครับ ดูนี้ก็เป็นทางขึ้นไปเลยนะ โอ้โห คือผนังหินนะครับผมสีสันนะ โอ้ สีแปลกหูแปลกตามากนะครับ เหมือนกับเรานะครับทาสีแบบเล่นสีเลยเนาะ เหมือนกับแผ่นผ้าเลยนะครับ โอ้โห โอ้โหครับ คือจุดนี้ก็อลังการนะครับผม โอ้ไม่ธรรมดานะครับจุดนี้ ครับเส้นทางนะครับ เหมือนมีทางไปเรื่อยๆนะครับผมว่า โอ้โห จุดนี้นะครับเป็นน้ำไหล ออกมาใต้หินเลยนะครับ โอ้ ผมน่าจะมาเจอนะครับ ที่พักสงฆ์ร้างอีกแห่งหนึ่งนะครับผมว่า เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าจุดนี้นะครับ นี่สังเกตตรงนี้นะครับ คือพระท่านจะใส่สังกะสีออกมาแล้วก็จะเอาปูนมานะครับ อุดรอยด้านบนออกไว้นะครับ ไม่ให้ น้ำไหลย้อนเข้าไปเนาะ ตรงนี้พระท่านน่าจะทำเป็นนะครับ เป็นปักกลดปักกุฏิลงไปตรงนี้นะครับ ตอนนี้ไม่เหลือ ร่องรอยของนะครับ พวกไม้พวกอะไรด้านล่างแล้วนะ จะเหลือให้เราแค่ชมว่า ตรงนี้ท่านเคยทำเป็นหลังคานะครับ นะครับ โอ้โห ไม่แน่ใจว่าฝั่งนู้นน่าจะไปไม่ได้มันรกมากเลยนะครับ ฝั่งนู้นนะ ครับเส้นทางที่ผมเดินมานะครับผม สวยมากเลยครับจุดนี้ นะครับ โอ้โห มองจากด้านบนก็สวยนะครับ และฝั่งนี้นะครับผมสามารถมองเห็นวิวนะครับ นี่ครับ มองเห็นวิวของแม่น้ำนะครับผม ที่ไหลไปในอ่างเก็บน้ำได้นะ โอ้ สวยงามมากครับ คือผมมองลงไปด้านล่างนะครับ เห็นเหมือนเป็นถ้ำนะ ตรงนั้นเป็นกุฏิพระอีกที่หนึ่งหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมลองหาทางลงก่อนนะครับ เพราะว่าลงฝั่งนี้ ได้ไหม น่าจะไม่ได้นะครับ ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ โอ้โห น่าจะได้อ้อมลงไปด้านล่างฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวนะ ผมหาทางลงก่อน จุดนี้น่าจะได้นะผมว่า นะครับ อันนี้เป็นเครือไม้ดอกหรือเปล่านะ ฝั่งนี้นะครับก็ โอ้ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นกุฏิพระเก่าเหมือนกันนะครับ ใช่ไหม ตรงนี้ก็เป็นเพิงหินนะครับ น่าจะใช่นะครับผมว่านะครับ สังเกตจากไม้ใช่ไหมไม่แน่ใจนะครับ เมื่อก่อนอาจจะเป็นเนาะนะครับตรงที่ท่าน ทำกุฏิไว้ตรงนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าไม่โอ้ย คือผมเห็น แตนตรงนู้นตรงด้านบนเห็นไหมครับ เดี๋ยวนะ ผมลงมาตั้งหลักด้านล่างก่อนนะครับ เผื่อมีแตนบนหัวนี่คือแย่เลยนะครับโอ้โห อันตรายมากๆเลยนะ แต่ผมดูจากลักษณะนะครับท่านมาเอาหินนะมาเรียงนะครับ มาเรียงไว้น่าจะเป็นที่พักอีกที่จุดหนึ่งนะผมว่าครับผม คือผมจะพยายามนะครับเดินลัดเลาะลงด้านล่างดีกว่านะครับ ไม่พยายามมุดไปตามซอกหินนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ารังแตนเยอะมากๆนะครับ เนาะเดี๋ยวผมจะลองเดินไปสำรวจอีกนะครับเผื่อเจอร่องรอยนะครับผม ของกุฏิร้างอีกนะครับ บริเวณหลังอ่างเก็บน้ำเนาะ หินโอ้สวยงามจริงๆนะครับเป็นก้อนใหญ่ก้อนเล็กเต็มเลยนะครับผมแล้วก็ฝั่งด้านนี้จะเป็นหน้าผานะครับ สูงชันนะ เฮ้ยฝั่งนี้เหมือน มีถ้ำอีกหรือเปล่านะครับ โอ้โห ครับ จุดด้านบนนะครับน่าจะเป็น ชาวบ้านน่าจะมานะครับ เอาอะไรสักอย่างแน่นอนเลยเนาะ คือผมต้องส่องด้านบนก่อนนะครับก่อนขึ้นมาดูเนาะ ไม่งั้น ตรงนี้เหมือนเป็นโพรงเข้าไปนะครับแต่ไม่สามารถมุดเข้าไปได้นะ ครับ ไม่แน่ใจว่าเขาขุดเอาอะไรนะครับ ใครรู้ช่วยบอกผมหน่อยนะ หรือว่าขุดเอาตัวนี้หรือเปล่าแมงนี้หรือเปล่านะ คือรอยขุดตรงนี้เยอะมากเลย จะว่าเขาขุดเอานางปวกไหมแต่นางปวกนางพญาปวกมันทำไมเยอะอย่างนี้นะครับเห็นไหมร่องรอยนะครับ โอ้โห ฝั่งนี้ เป็นสวนหินครับผม ครับผมเดินมาเรื่อยๆนะครับจุดนี้ก็เป็นกำแพงหินนะครับ กำแพงแบบนี้จะเยอะมากๆนะครับแถวนี้ เหมือนมีรูอะไรนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นตาน้ำนะครับผม นี่ครับน้ำไหลลงมานะ ตรงนี้นะครับ เหมือนแท่นเลยนะครับ นี่ครับเห็นตรงนี้เนาะ เหมือนที่นอนนะครับผมว่านะ น่าจะสามารถนอนได้นะครับ จุดนี้โอ้โห เป็นโพรงเข้าไปนะครับจุดนี้ ลักษณะตรงนี้เป็นนะครับเป็นเพิงหินไม่ใหญ่นะครับ เป็นถ้ำไฟเล็กๆนะครับผม คือเมื่อกี้ผม เดินไปชนแตนเหลืองครับ แตนที่มันเป็นลายๆสีเหลืองๆตัวเล็กนะครับเยอะมาก โอ้ เดินชนปุ๊บมันก็วื้อผมกระโดดมาเลยครับโอ้โห ไม่ไหวครับ จุดนี้แตนเยอะมาก โอ้ ผมน่าจะไปต่อไม่ไหวนะครับผม น่าจะมีการเตือนอะไรสักอย่างหรือเปล่านะ ผมน่าจะปิดคลิปตรงนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะกลับไปหาเรือนะครับตรงที่ ตรงเขาเรียกว่าตรงข้างหน้าอ่างเก็บน้ำนะครับเพราะว่า เมื่อก่อนนะผมเคยมาหาหอยกับบาลานี่เนาะเขาจะมีเรือให้ลำหนึ่งนะครับสามารถพายได้นะแต่วันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเรือลำนั้นนะครับจะจมแล้วหรือเปล่านะเพราะว่าตอนผมมาผมก็ลืมสังเกตดูนะครับเดี๋ยวผมกลับไปหานะครับผมเพราะว่า คือผมอยากไปชมฝั่งนู้นมากๆนะครับฝั่งนู้นมันเหมือนแบบ น่าจะมีอะไรซ่อนอยู่แน่นอนเลยนะครับผมแล้วผมก็ได้ยินเสียงน้ำตกดังมากนะ ผมขอปิดคลิปตรงนี้เลยนะครับผมขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ดูจนจบคลิปนะครับผมขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจนะครับผมก็อย่าลืมนะครับเข้าไปกดติดตามเพจอ่านคนหลงป่าให้ผมหน่อยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ บรรยากาศจุดนี้โอ้โหเงียบสงบสวยงามนะครับผม เหมาะกับการมาปิกนิกเลยเนาะ นะครับ แล้วก็ดูโขดหินนะครับผมเห็นไหม สวยงามมากๆนะครับ